ขยาย ความ ข่าว
แชร์ว่อนโรงพยาบาลพิลึก ติดประกาศห้ามท้อง รุมจวก ละเมิดสิทธิ์ ขัดกฎหมาย โพสต์ว่อนเน็ต ประกาศโรงพยาบาลดัง ให้เจ้าหน้าที่กินยาคุม ห้ามตั้งท้อง ฝ่าฝืน ไล่ออก วิจารณ์เละโรงพยาบาลดัง ย่านอนุสาวรีย์สั่งห้ามท้อง อ้างคนไม่พอ ให้กินยาคุมหนึ่งปี แชร์สนันอ้างโรงพยาบาลดัง ติดประกาศเจ้าหน้าที่หญิงห้ามท้อง สั่งกินยาคุม ฝ่าฝืนลาออกทันที
ท้องแล้วให้ออก คุณผู้ฟังคิดอย่างไร โดยเฉพาะคุณผู้หญิงที่กำลังจะเป็นแม่คน ฟังคำนี้แล้ว คุณรู้สึกอย่างไร สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ดิฉันดารินหอวัฒนกุล ขอต้อนรับเข้าสู่รายการขยายความข่าว วันนี้ค่ะ เราจะมาพูดถึงกรณีที่มีข่าวว่า โรงพยาบาลของรัฐแห่งหนึ่งนะคะ ได้มีการติดป้ายประกาศ ห้ามเจ้าหน้าที่หรือพนักงานตั้งครรภ์เนื่องจากเกรงว่าจะไม่มีคนทำงานในช่วงปลายปีค่ะ เรื่องนี้ฟังแล้วอาจจะเหมือนเป็นเรื่องตลกนะคะ แต่เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นแล้วค่ะ และนำไปสู่การวิพากษ์วิจารณ์ของสังคม เราจะไปฟังเสียงสะท้อนของประชาชน ว่ามีความคิดเห็นต่อเรื่องนี้อย่างไรค่ะ
เอ่อในความเห็นส่วนตัวนะครับผมคิดว่าผมเนี่ยไม่เห็นด้วยเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยน่าจะตามกฎหมายแรงงานนะครับสามารถผู้หญิงท้องเนี่ยก็คือจะมีช่วงระยะระยะเวลาเนี่ยของการลาคลอดได้แล้วอยู่สามเดือนนะครับซึ่งถ้าเกิดให้ออกเลยเนี่ยก็คือผมคิดว่ามันไม่สมควรนะครับเพราะว่าเวลาที่เหลือเนี่ย ผู้หญิงคนนั้นก็ควรที่ทำงานนะครับเพื่อจะได้มีเงินเก็บอะครับ
ส่วนตัวนี่รู้สึกว่าแย่มากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่หาเช้ากินค่ำ แล้วก็สามีเองเนี่ยก็หาเช้ากินค่ำเหมือนกันค่ะ แล้วสภาพเศรษฐกิจทุกวันเนี้ยก็ถือว่ากดดันเรามากๆเลย เพราะฉะนั้นน่ะถ้าเกิดว่าท้องด้วยเนี่ยให้ออกจากงานด้วยเนี่ยฉันคิดว่ามันไม่ยุติธรรมมากๆเลยค่ะ
ผมว่าไม่เห็นด้วยนะครับเรื่องของสิทธิเสรีภาพนี้ไม่ควรที่จะไปก้าวก่ายนะครับ เอ่อส่วนเรื่องของความรับผิดชอบต่อหน้าที่ควรที่จะให้ผู้หญิงเป็นคนตัดสินใจด้วยนะครับส่วนเรื่องของการท้อง แล้วห้ามแล้วต้องออกจากงานผมว่าไม่ถูกต้องครับ
รู้สึกว่าไม่ยุติธรรมแล้วก็ไม่แฟร์กับผู้หญิงเลยค่ะ เพราะว่าอย่างเราก็ทำงานมานานหลายปีแล้วเนี่ย กับการที่เราก็เชื่อว่ามันน่าจะเป็นสิทธิ์ที่เราจะท้องหรือตั้งครรภ์อะนะคะ เก้า เดือน แล้วก็ ก็น่าจะมีสิทธิ์ที่ได้ทำงานกลับ กลับมาทำงานน่ะค่ะ เพราะว่าเชื่อว่าในหลาย ๆ องค์กรเนี่ยก็น่าจะให้สิทธิ์กับพนักงานตรงนี้ ถ้าเกิดต้องมาออกเนี่ยเชื่อว่า แล้วตอนนี้ปัจจุบันก็ต้องกินต้องใช้อะค่ะ ถ้าให้มาออกก็เชื่อว่าไม่ยุติธรรมกับผู้หญิงแน่นอนค่ะ
ท้องแล้วต้องออกเนี่ยผมก็เห็นด้วยนะครับเพราะว่า มันไม่เหมาะสมกับการมาทำงานอะไรเงี้ยครับอีกอย่างมันก็เป็นอันตรายต่อสุขภาพของตัว คุณผู้หญิงที่ตั้งครรภ์เองด้วยนะครับ อาจจะเป็นอุปสรรคต่อการทำงานของเพื่อนร่วมงานเวลาเดินอะไรก็อาจจะแบบเจ็บหลงเจ็บหลังอะไรก็ได้ครับ ซึ่งบางทีทำงานมากไปมันก็อาจจะ ทำให้แท้งลูกก็ได้ ฉะนั้นก็ไม่ควรที่จะท้องแล้วมาทำงานก็ควรจะหยุดพักไปหรือว่าผมก็เห็นด้วยกับนโยบายของโรงพยาบาลนะ
ค่ะถึงแม้ว่ากรณีที่เกิดขึ้นนี้นะคะทางผู้อำนวยการของโรงพยาบาลดังกล่าวจะออกมาปฏิเสธแล้วว่าไม่ได้มีการออกคำสั่งแล้วก็ได้มีการตั้งคณะกรรมการสอบซึ่งเบื้องต้นนะคะก็มีคำสั่งย้ายหัวหน้าแผนกที่ออกประกาศดังกล่าวซึ่งถือเป็นมาตรการลงโทษเป็นการภายในเท่านั้นนะคะ แต่ก็มีคำถามเกิดขึ้นในสังคมค่ะว่าในข้อกฎหมายแล้วการออกคำสั่งท้องแล้วให้ออก สามารถทำได้หรือไม่ และมีความชอบธรรมต่อตัวเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานเพียงใด วันนี้ค่ะเราจะไปขยายความข่าวด้วยการพูดคุยและสอบถามเพื่อให้ได้ความชัดเจนกับนักกฎหมายอิสระด้านแรงงานและสิทธิมนุษยชน คุณพฤหัสวายุดำเนินอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณพฤหัสคะ
สวัสดีครับคุณดารินครับ
ถามตรงๆแบบขยายความค่ะคุณพฤหัสตอบมาอย่างชัดเจนนะคะว่ากรณีท้องแล้วให้ออกทำได้หรือไม่อย่างไรแล้วผิดหลักกฎหมายหรือไม่ค่ะ
กรณีท้องแล้วไปให้ลูกจ้างเขาออกเนี่ยจริงๆมันทำไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพศสองห้าสี่หนึ่งนะครับมาตราสี่สิบสามบัญญัติไว้ชัดเลยครับว่า ห้ามเลิกจ้างลูกจ้างเพราะตั้งครรภ์นะครับนอกจากนี้ ในหมวดสามทั้งตั้งแต่มาตราสามสิบเก้า สามสิบเก้าทับหนึ่ง สาม สี่สิบ ขออภัยนะครับสามสิบเก้า สามสิบเก้าทับหนึ่ง สี่สิบ สี่สิบหนึ่ง สี่สิบสองยังมีระเบียบอีกมากมายที่นายจ้างจะต้องปฏิบัติต่อพนักงานหญิงที่ตั้งครรภ์นะครับไล่ตั้งแต่การกำหนดเวลาทำงานการปรับเปลี่ยนงานที่อาจจะดูแล้วอันตรายหรือดูแล้วหนักให้ไปทำงานในส่วนที่เหมาะสมและไม่เป็นอันตราย ต่อสุขภาพของทั้งผู้หญิงที่ตั้งครรภ์และก็ทั้งลูกทารกในครรภ์นะครับซึ่งทางนายจ้างฝ่าฝืนนะครับมาตราสี่สิบสี่นะครับ มีโทษนะครับจำคุกตั้งแต่หกเดือนจำคุกไม่ขออภัยครับจำคุกไม่เกินหกเดือนปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทแต่ถ้าการกระทำนั้นทำให้ หญิงตั้งครรภ์ได้รับอันตรายทั้งจิตใจร่างกายหรือถึงแก่ชีวิตนะครับ ได้รับโทษจำคุกแน่ๆเลยครับไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกินสองแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับบัญญัตินี้อยู่ในมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับ
หมายความว่ามีความผิดตามพระราชบัญญัติของกฎหมายแรงงานมีโทษทั้งจำคุกและปรับถูกต้องใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ
ค่ะแล้วอย่างนี้ถ้าลูกจ้างที่ได้รับผลกระทบจากท้องแล้วให้ออกสามารถที่จะร้องเรียนไปได้ทางช่องทางไหนบ้างคะ
ก็ถ้าโดยตรงเลยก็ต้องไปที่กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะครับแต่ถ้าอยู่ในพื้นที่ต่างจังหวัดก็ให้ไปที่สำนักงาน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานของแต่ละจังหวัดนะครับซึ่งมีอยู่ทุกจังหวัดทั่วประเทศครับหรือจะเป็นหน่วยงานร้องเรียนอื่นๆเช่นสำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติหรือจะเป็นศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของสภาทนายความก็ได้ครับแต่ผมมีคำแนะนำอย่างหนึ่งที่ผ่านมามีคนร้องเรียนมาทางผมบ่อยๆว่านายจ้างมักจะบังคับหรือกดดันให้ลูกจ้างต้องเขียนใบลาออกหรือบางทีก็เลิกจ้างปากเปล่าแล้วไปอ้างว่าขาดงานเกินสามวันบ้างอะไรบ้างผมแนะนำว่าถ้านายจ้างทำการกดดันหรือมีพฤติกรรมอะไรที่ผมว่ามันนี้ให้ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันที่สถานีตำรวจในพื้นที่ทำงานเลยนะครับเพื่อนำไปเป็นหลักฐานในการร้องเรียนหรือฟ้องคดีมันจะทำให้ได้น้ำหนักมากขึ้นครับ
ค่ะอย่างกรณีของโรงพยาบาลของรัฐแห่งนี้ล่ะคะ สามารถที่จะร้องเรียนไปได้ตามช่องทางที่ระบุมานี้ ได้เช่นกันใช่หรือไม่คะ
อันนี้แบบกรณีนี้ผมค่อนข้างจะเป็นห่วงเลยนะเพราะว่าได้ยินว่าโรงพยาบาลนี้เป็นโรงพยาบาลของรัฐแต่กฎหมายคุ้มครองแรงงานเนี่ยพรบแรงงานสองห้าสี่หนึ่งมาตราสี่เนี่ยเขาบอกว่ากฎหมายนี้ไม่ใช้กับส่วนราชการของรัฐทั้งส่วนกลางภูมิภาคส่วนท้องถิ่นหรือแม้กระทั่งรัฐวิสาหกิจตรงนี้ผมเป็นห่วงมากเลยฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ผมอยากเห็นการผลักดันเคลื่อนไหวเพื่อให้มีการแก้ไขกฎหมายนี้เพื่อให้ทำการครอบคลุมลูกจ้างของส่วนราชการทั้งหมดครับผมตรงนี้ผมเป็นห่วงมากเลยนะฮะว่าผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะได้รับความคุ้มครองส่วนใดบ้างฉะนั้นถ้าแก้กฎหมายนี้ได้มันก็ทำให้การคุ้มครองครอบคลุมไปทั่วมากขึ้นครับ
ค่ะคุณพฤหัสคะ นอกจากกรณีของโรงพยาบาลรัฐที่มีการออกประกาศท้องแล้วให้ออก ที่ผ่านมาเคยมีกรณีอื่นๆที่เกิดขึ้นในลักษณะเดียวกันนี้บ้างไหมคะ
เท่าที่ทราบนะครับทาง ศูนย์รับร้องทุกข์หลายแห่งก็มีเรื่องร้องเรียนเข้ามาเรื่อยๆนะครับส่วนใหญ่จะมีทั้งพนักงานเอกชนนะครับไล่ตั้งแต่พนักงานฝ่ายผลิตของตามโรงงานนะครับหรือแม้กระทั่งพนักงานประจำสำนักงานหรือสาวออฟฟิศทั้งหลายเนี่ยก็ก็มีได้รับร้องเรียนเหมือนกันครับว่าโดนหัวหน้างานโดนนายจ้างบีบให้ เขียนใบลาออกเพราะว่าตั้งครรภ์ครับมีพอสมควรเลยเหมือนกัน
อืม แล้วมีการฟ้องร้องหรือว่าเอ่อไปร้องเรียนตามพรบแรงงานได้ผลเป็นยังไงบ้างคะ
ส่วนมากก็ถึงขั้นไกล่เกลี่ยนะครับเพราะว่าไม่ค่อยเพราะว่าสุดท้ายแล้วยังไงนายจ้างก็ต้องยอมดีกว่าจะให้ไปฟ้องเป็นคดีความซึ่งถ้าสุดท้ายยังไงโอกาสแพ้คดีก็สูงแล้วซึ่งเมื่อถึงเวลานั้นนายจ้างจะต้องจ่ายเยอะนะฮะสุดท้ายก็จะเป็นการไกล่เกลี่ยแล้วก็รับกลับเข้าทำงานเสียมากกว่านะครับ
ค่ะ ในมุมมองของนักกฎหมาย คุณพฤหัสมองปัญหาตรงนี้ยังไงคะว่าควรจะมีหน่วยงานไหนบ้างที่ควรที่จะเข้ามาผลักดันข้อกฎหมายให้สามารถดูแลได้ครอบคลุมทั้งในส่วนของพนักงานของรัฐและก็เอกชนค่ะ
จากเมื่อกี้ที่ผมเรียนไปแล้วนะครับว่าพรบแรงงานเดิมนี้มันไม่คุ้มคุ้มครองลูกจ้างในส่วนของภาครัฐนะครับฉะนั้นถ้าเป็นไปได้นะครับผม เรียนไปทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานหรือปลัดกระทรวงแรงงานก็ได้อยากให้ท่านเป็นผู้ริเริ่มในการแก้ไขกฎหมายฉบับนี้นะครับ หรือ ตอนนี้มีกระแสปฏิรูปนะฮะไม่ว่าจะเป็นสภานิติบัญญัติแห่งชาติสนชหรือสภาปฏิรูปแห่งชาติสปชนี่ก็น่าจะเป็นผู้ริเริ่มขึ้นมาได้นะครับหรืออีกทางหนึ่งเครือข่ายสหภาพแรงงาน เอ็น จี โอ ด้านแรงงานนี่ ที่ผ่านมาก็ได้ยินว่ามีการขับเคลื่อนอยู่ก็อยากจะให้ถือโอกาสนี้ที่เป็นช่วงเวลาแห่งการปฏิรูปเนี่ยเร่งผลักดันเรื่องนี้ให้สำเร็จโดยเร็วเพื่อประโยชน์ของแรงงานทุกคนอย่างเสมอหน้าทั่วหน้ากันครับ
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณคุณพฤหัสวายุดำเนินนักกฎหมายอิสระด้านแรงงานและสิทธิมนุษยชนที่มาให้ข้อมูลและก็ให้ความกระจ่างกับรายการขยายความข่าวในวันนี้ด้วยค่ะ ค่ะอย่างที่คุณพฤหัสบอกนะคะว่านายจ้างที่บีบให้ลูกจ้างออกเพราะตั้งครรภ์นะคะถือว่ามีความผิดตามพระราชบัญญัติแรงงานแล้วก็มีโทษทั้งจำคุกและก็ปรับค่ะซึ่งสิ่งแรกที่ลูกจ้างควรจะปฏิบัติหากว่าถูกบังคับให้ออกนะคะก็ควรที่จะไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน ขยายความข่าวยังคงเกาะติดประเด็นนี้ต่อในวันพรุ่งนี้กับผู้ที่มีส่วนในการแก้ไขปัญหาท้องแล้วให้ออก กับขยายความข่าวที่ไม่ต้องการขยายความให้บานปลายแต่ขยายเพื่อนำไปสู่การแก้ไข ติดตามขยายความข่าวได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีหลังข่าวภาคค่ำทางสถานีวิทยุจุฬาค่ะ ก่อนจะลากันไปวันนี้นะคะขอทิ้งท้ายไปพร้อมกับเกร็ดความรู้ที่จะมาขยายความข่าวในประเด็นที่เราได้นำเสนอกันไปแล้วในวันนี้ซึ่งคุณผู้ฟังทราบไหมคะว่าพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานหญิงมีบทบัญญัติมากมายหลายข้ออยากให้คุณผู้ฟังไปติดตามพร้อมๆกับดิฉันสำหรับวันนี้ดิฉันดารินหอวัฒนกุลลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด หมวดที่ สาม ว่าด้วยการใช้แรงงานหญิง มาตราที่ สามสิบแปด ห้ามมิให้นายจ้างให้ลูกจ้าง ซึ่งเป็นหญิงทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งดังต่อไปนี้ หนึ่ง งานเหมืองแร่หรืองานก่อสร้างที่ต้องทำใต้ดิน ใต้น้ำ ในถ้ำ ในอุโมงค์ หรือปล่องในภูเขา เว้นแต่สภาพการทำงานไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ หรือร่างกายของลูกจ้าง สอง งานที่ต้องทำบนนั่งร้านที่สูงกว่าพื้นดินตั้งแต่ สิบ เมตรขึ้นไป สาม งานผลิตหรือขนส่งวัตถุระเบิดหรือวัตถุไวไฟ เว้นแต่สภาพการทำงานไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพหรือร่างกายของลูกจ้าง สี่ งานอื่นตามที่กำหนดในกฎกระทรวง มาตราที่ สามสิบเก้า ห้ามมิให้นายจ้างให้ลูกจ้างซึ่งเป็นหญิงมีครรภ์ทำงานอย่างหนึ่งอย่างใดดังต่อไปนี้ หนึ่ง งานที่เกี่ยวกับเครื่องจักรหรือเครื่องยนต์ที่มีความสั่นสะเทือน สอง งานขับเคลื่อนหรือติดไปกับยานพาหนะ สาม งานยก แบก หาม หาบ ทุนลาก หรือเข็นของหนักเกิน สิบห้า กิโลกรัม สี่ งานที่ทำในเรือ ห้า งานอื่นตามที่กฎหมายกำหนดในกฎกระทรวง มาตรา สามสิบเก้าทับหนึ่ง ห้ามมิให้นายจ้างให้ลูกจ้างซึ่งเป็นหญิงมีครรภ์ทำงานในระหว่างเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกาถึงเวลา หก นาฬิกา ทำงานล่วงเวลาหรือทำงานในวันหยุด ในกรณีที่ลูกจ้างซึ่งเป็นหญิงมีครรภ์ทำงานในตำแหน่งผู้บริหาร งานวิชาการ งานธุรการ หรืองานเกี่ยวกับการเงินหรือบัญชี นายจ้างอาจให้ลูกจ้างนั้นทำงานล่วงเวลาในวันทำงานได้ เท่าที่ไม่มีผลกระทบต่อสุขภาพของลูกจ้าง ซึ่งเป็นหญิงมีครรภ์ โดยได้รับความยินยอมจากลูกจ้างก่อนเป็นคราวๆไป มาตราที่ สี่สิบ ในกรณีที่นายจ้างให้ลูกจ้างซึ่งเป็นหญิงทำงานระหว่างเวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกาถึงเวลา หก นาฬิกา และพนักงานตรวจแรงงานเห็นว่างานนั้นอาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพและความปลอดภัยของหญิงนั้น ให้พนักงานตรวจแรงงานรายงานต่ออธิบดีหรือผู้ซึ่งอธิบดีมอบหมาย เพื่อพิจารณาและมีคำสั่งให้นายจ้างเปลี่ยนเวลาทำงาน หรือลดชั่วโมงทำงานได้ตามที่เห็นสมควร และให้นายจ้างปฏิบัติตามคำสั่งดังกล่าว มาตราที่ สี่สิบเอ็ด ให้ลูกจ้างซึ่งเป็นหญิงมีครรภ์มีสิทธิ์ลาเพื่อคลอดบุตรครรภ์หนึ่งไม่เกิน เก้าสิบ วัน วันลาตามวรรคหนึ่งให้นับรวมวันหยุดที่มีในระหว่างวันลาด้วย มาตรา สี่สิบสอง ในกรณีที่ลูกจ้างซึ่งเป็นหญิงมีครรภ์มีใบรับรองของแพทย์แผนปัจจุบันชั้นหนึ่งมาแสดงว่าไม่อาจทำงานในหน้าที่เดิมต่อไปได้ ให้ลูกจ้างนั้นมีสิทธิ์ขอให้นายจ้างเปลี่ยนงานในหน้าที่เดิมเป็นการชั่วคราวก่อนหรือหลังคลอดได้ และให้นายจ้างพิจารณาเปลี่ยนงานที่เหมาะสมให้แก่ลูกจ้างนั้น มาตราที่ สี่สิบสาม ห้ามมิให้นายจ้างเลิกจ้างลูกจ้างซึ่งเป็นหญิงเพราะเหตุมีครรภ์
ขยาย ความ ข่าว